ป๊าด ต้นกล้วย ใบตองคืองามแท้ หาเมนูหมกกันนะ จะทำอะไรดีนะ คิดหาเมนูกันพี่น้อง หมกอะไรดี หมกหมาบ่ แอนน่ะ หมกหมาน้อยบ่ อันนี้ข่าพี่น้อง โอ้ย งามแฮง สองสามมื้อแล้วบ่ได้มาเบิ่งนี่ พุ้นน่ะ งามแฮงเด้ สามกอพุ้นเด้นี่นะ พุ้นทางในอีกพุ้น งามงามพุ้น หาเมนูก่อนพี่น้อง หาเมนูก่อน ข้าว สวัสดีค่ะ พบกับ Mon Channel อีกแล้วนะคะ ห่างหายไปนานหลายวันนะคะ วันนี้มาเปิด เฮากะสิมาเปิดเมนูอิหยังนอ หมกปลานะคะ เฮาสิมาเฮ็ดหมกปลานะคะ ใส่ใบตองเด้อพี่น้องเด้อ มาดูวิธีทำกันเลย เฮาก็ใส่ข้าวเบือลงไปเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็ตำให้มันแหลก เฮาก็ใส่ตะไคร้ลงไปที่เราหั่น ตะไคร้ หอม หอมแดงด้วยจ้ะ กระเทียม พริก แล้วก็ตำเนาะจ้ะเนาะ ข้าวเหนียวเฮาก็สุกแล้วเด้อจ้า ฮ้อนๆ เลย บัดนี้เฮาก็สิมาปรุงเนาะจ้ะเนาะ ใส่เครื่องที่เฮาตำไว้นะจ้ะ ตะไคร้ ข้าวเบือ หอม พริกเนาะจ้ะเนาะ ใส่ลงไปเลยจ้ะ เฮาก็สิมาใส่รสดี ไผบ่มักก็บ่ต้องใส่เนาะจ้ะเนาะ ชูรส ไผบ่มักก็บ่ต้องใส่ บ่เป็นหยังจ้ะ แต่ว่า Mon Channel ใส่เนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็ <coughs> เกลือ น้ำปลา สูตรข่อยนี่ไม่มีสูตรตายตัวเนาะจ้ะเนาะ น้ำปลา ขาดไม่ได้คือปลาร้า 1 ทัพพี ซอยหอมใส่เลยค่ะ อันนี้หอมจากสวนเด้อค่ะเด้อ ปลูกเองจ้ะ ใส่ลงไปเลย หอม หอมปลาแดกจ้ะ อันนี้บักพริกเนาะจ้ะเนาะ บักพริกหลอ ใส่เป็นหน่วยลงไปนำเนาะจ้ะเนาะ กินเผ็ดจ้ะ กินคนเดียวนะคะ ส่วนใบบักกูดนี่เฮาจีกใส่เลยเนาะจ้ะ จีกใส่แบบนี้มันถึงจะหอม มันจั่งสิหอม ใส่ใบบักกูดเสร็จแล้วเนาะจ้ะเนาะ เฮาก็คนจ้ะ คนนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ หอม ก็แล้วก็ใส่ใบแมงลักเนาะจ้ะเนาะ ใบผักอีตู่ ใส่หลายๆ เลยจ้ะ มันจั่งหอม เรามีเป็นสวน <laughs> เอาจ้ะ ไปห่อกันเลยจ้ะบัดนี้ เสร็จแล้ว เฮาก็สิมาห่อกันเนาะจ้ะบัดนี้ ตัดส่วนเกินออก ห่อเลย เห็นบ่คะ สองตอน ใบตองพอบ่น้อ ตัวใส่หลายๆ จ้ะ นี่ ห่อบ่งามปานใดเด้อจ้า เราไม่เน้นความสวยงาม เราเน้นคุณภาพ ใบตองมันน้อยจ้ะ นี่ หนึ่งหมก ผ่านไปแล้ว 30 นาทีนะคะ แล้วก็มาดูกันนะคะ ว่าปลาสุกหรือยัง น่าจะสุกแล้วค่ะ หมกไหน นี่ เขาเอิ้นว่าไม่สวยแต่แซ่บ หลังจากผ่านไป 30 นาทีแล้ว เราก็จะมาเปิดดูกัน โอ้ย นี่แหละเขาว่าไม่สวยแต่แซ่บ เนาะค่ะเนาะ เป็นตาแซ่บแท้พี่น้อง กับข้าวเหนียวฮ้อนๆ นี่ กระติบข้าวเหนียวค่ะ นี่ เอาละค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็จะลากันนะคะ อย่าลืมฝากกดติดตาม กดแชร์ กด Subscribe ให้ Mon Channel ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ